จ้าทุกคน แม่เขาเจ้าพากันไปหว่านปุ๋ย ฝนตกลิ้นเลยนี่ทุกคนฝนตกลิ้น บ่ได้ตกแห้งตกลิ้น ฝนตกลิ้น ยายบลก็ ไปกินขนมจีนตัวมันขนมเส้น มาเด้อผู้ใดอยากมัน วันนี้ไม่กินข้าวนะคะชี้ก็ไปรอแม่อยู่ข้างในไปลูกไปชี้ ไปรอแม่อยู่ข้างในไป รอแม่อยู่ข้างในไปฝนมันตก รออย่างมาตี นอนตื่นขึ้นแล้วก็ รอกินอาหาร อาหารน่ะเราเอาใส่เป็นเม็ดใส่กระปุกไปให้เขาไม่เอาเขาจะเอาอาหารซอง จะกินอาหารซอง คือต้องผสมอ่ะแต่ว่าถ้าผสมไว้บ่ได้ถ้าเขาบ่มากินง่ายเสีย มันบูด มันเน่ามันต้องใส่ตู้เย็นไว้ไงทุกคน บัดนี้คันเขาจะกินหยังเสียเขาก็จะต้องมา อ่อนเขา ไม่ต้อง ไปรอแม่อยู่ในบ้านปะ เนี่ยทุกคน อย่าไปเด้อ มันจิถือกันนี่แม่ โต๊ะมันคุ้ยเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวโทรศัพท์ที่ตกเนี่ยข้างๆไว้ซื่อๆน่ะนะ ไปหาอยู่ในบ้าน ไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอัครดา ภูศรีเฟื่อง จะมาอ่าน
11:30
ไทยสำหรับเยาวชน
โรงเรียนเปิดเครื่อง
เรื่อง โรคมือเท้าปาก โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กเล็ก โดยเฉพาะเด็กที่ต้องหลีกเลี่ยงการออกซน เช่น ตามโรงเรียน สถานเลี้ยงเด็ก โรคนี้มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัส เด็กที่ป่วยจะมีอาการไข้ เจ็บปากและรับประทานอาหารได้น้อยลง เนื่องจากมีแผลในปาก และมีผื่นเป็นจุดแดงหรือตุ่มน้ำใสบริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า และอาจมีผื่นบริเวณลำตัวได้ บางคน
ลูกก็ไปหาเห็ดแหละกับลูกเขย
ส่วนใหญ่
หลานน้อยก็ไปโรงเรียน
ไม่รุนแรง และ
เดี๋ยวบอกก็อยู่บ้านผู้เดียว
มีส่วนน้อยมากที่จะอาการรุนแรง เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปาก จะเข้าสู่ร่างกายโดยการสัมผัสน้ำลาย น้ำมูก น้ำจากตุ่มผิวหนัง แผลในปาก และอุจจาระของผู้ป่วย นอกจากนี้ เชื้อยังสามารถติดต่อผ่านของเล่นหรือมือของคนที่เลี้ยงเด็กที่มีเชื้อ น้ำ และอาหาร และเชื้อได้เช่นกัน หรือการสัมผัส
นั่งถามแม่ก็จอย ช่วงหอก แล้วก็ที่นอนกินกับ หมากความนี่ยังแสบเลยทุกคนที่การยางไปเก็บฝนมันลื่น ดำน้ำก็หากินเนาะ กินแล้วก็สิไปพักผ่อนนอนเล่นโทรศัพท์นะทุกคนเอ้ย ชีวิตดีดี ชีวิตดีดี สำหรับลูกค้าที่รอครีมนะคะ ถาก่อนเด้อครีมมาทันมาหอด สำหรับผู้ใดอยากได้น้ำพริกปลาทูก็สั่งได้นะคะมีส่งให้ตลอดเวลา น้ำพริกปลาทูกับปลาร้าบองผักสุก มีให้ค่ะ มีส่งตลอด ครีมคาดว่าจะมาถึงมื้ออื่น เป็นอย่างครับคือบ่สั่งเพื่อไว้เป็นอย่างคือบ่ตุนมาจิ มันอย่างเขามีคนมาเหมาไปเบิด หลายเซตไงก็เลยเบิด เนี่ยเขาสั่ง เขาของเขาเบิดปุ๊บ แล้วก็ออเดอร์มามันก็ยังพันมาลูกค้าก็สั่งมาอีกมันก็เลยบ่ทันก็ต้องรอ ร้านน้ำก็บ่ลูกก็บ่ได้เปิดเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ ฝนมันตกลิ้นอากาศมันครึ้มไม่ค่อยได้ขายก็เลยปิดเขาก็ไปหาเห็ดบัดนี้ ถ้าเห็ดดินเห็ดโคกอะ ไปหาก็บ่พอได้ขายดอกแต่ว่าถ้าเป็นเห็ดเผิ่งค้ามอ่ะ บ่พอกัน สิหาดอกมันได้โลนึงเลยนะ120โลละ120บ่คู่กันเด้ทุกคน เห็ด ขนมจีนเนี่ย กินอิ่มเร็ว แล้วก็หิวเร็ว มันเป็นแป้งที่บ่มีกากใย มันเป็นอาหารที่ไม่มีกากใย ย่อยง่ายหิวเร็ว อืม ผักอีตูมากินนะ จวดจ้าดเป็นไง ไปตัวอยู่สวนนี่ บ่ล่างดอกฝนตกใส่อยู่สูงอยู่ <laughs> คือบ่มีหมามาขี่มาเหี่ยวใส่ดอกติ แน่เลยเหรอทุกคน หอม ไปตู้ปลูกเองในสวน สดๆใหม่ๆจังซี้ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่คือเขาเจ้าปลูกขายเด้อเขาเจ้าใส่ปุ๋ยมันสิ บ่ค่อยหอมแล้วก็เน่าเร็วเร็วเด้ งามครับ บอกลูกเคยตัดไปให้แม่ให้ ญาติมึงยังเจอละ ถุงยามบักใหญ่ จักหน่อยพ่อใหญ่ก็ตื่นขึ้นตัวนี้พ่อใหญ่ยูเคจักหน่อยก็ตื่นตัวนี้ เพิ่นว่าฉันตื่นขึ้นฉันก็สิพาหมาไปขี่ไปเหี่ยวหรอก กินอาหารแล้วก็สิ ไปฟิชชิ่งว่าซั่นไปตกปลา เพื่อนยายบนโทรมาเล่นนำมาดีเนาะพ่อใหญ่นี่แหม เฮ็ดหยังก็บอกสู่ฟังไปเฮ็ดหยังก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้เบิ่ง ยายบนเอาไปลงช็อต ไปลงคลิปช็อตเด้ทุกคน ก็เอาไปลงไอ้ชุมชน ของเราเด่น มีแต่คลิปเราเด่น คลิปเราถ่ายมาให้ เมื่อที่เพื่อนไหน พักอยู่ไอ้บ้านพักหรือบนว่าฉันอยากเห็นบ้านพักอยู่ถ่ายมาให้ฉันเบิ่งแน่แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอบักความยาว เกือบ2 นาที แต่บังเอิญเราเพิ่นไปถ่าย ถ่ายไปถ่ายไปเพิ่นก็ไปถ่าย เจ้าของในกระจก ก็สะท้อนมาหาเจ้าของก็เห็นเต็มเต็ม เห็นแล้วน่ะแล้วก็ บ๊ายบายจุ๊บ ปสิปิดกล้อง ยายบลก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆเห็นบ่ได้เพราะว่า มันเห็นแล้วยายบลบ่อยากให้ แล้วยายบลบ่อยากให้เอาเราออกสื่อ เพิ่นก็ว่านี่ บ้านพักพวกฉัน ที่พวกฉันอยู่ อันนี้เป็นห้องชั้นล่างอันนี้เป็นชั้นล่าง รวมถึงห้องนอนฉันก็อยู่ชั้นล่าง เพิ่นก็ถ่ายหมู่เพิ่นให้เบิ่งเพิ่นก็ หมู่กำลังจีพากันเลิกงานมากำลังกินอีหยังกันสูสีเสวนากันซุ่มซ่ามซ่าม แปดคน เฮ็ดงานนำกันแปดคน ก็พักอยู่ห้องชั้นล่างก็มีเตียงไผเตียงมันที่นอนไผที่นอนมัน เพิ่นก็ไปถ่าย ห้องน้ำห้องนอนห้องหยังให้แล้วเพิ่นก็ไปถ่ายเพิ่นก็ไปยืนอยู่ หน้ากระจกตัว ก็ไปถ่ายเจ้าของตัวบัดนี้มันก็สะท้อนเห็นเบิดตัวเพิ่นก็ส่งจูบจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย ก็เห็นแล้วเต็มเต็ม เดี๋ยวผมก็เลยบ่เอามาลงช็อต ถ้าไหนบ่เห็นแล้วอ่ะ เป็นคลิปวิวคลิปหยังอ่ะยายบนเอามาลงให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวไม่ได้สิบอกแล้ว แล้วจะไปฟิชชิ่งบอกแล้วถ่ายวิดีโอมาให้ แล้วบ่ยาก บ่เฮ็ดหยังแล้วก็เฮ็ดเบิดแล้วพ่อใหญ่นี่ เอาแล้วทุกคน เบิดเหลือน้อยหนึ่ง จ้างมันเถอะ กินเบิดกินเสียงอะไรมันบ่ดี เข้าบ้านกันเด้อบัดนี้ นอนพักผ่อน <laughs> ชีวิตดีดี